ชำแหละโลมาทารก ขายเนื้อในตลาดจีน ภาพสยดสยองของโลมาขาวที่ใกล้สูญพันธุ์ถูกชำแหละขายในตลาดปลาของจีน สร้างความโกรธเคืองให้กับชาวเน็ตและนักอนุรักษ์ทั่วโลก ชาวประมงสามรายถูกระบุว่าเป็นตัวการ ชาวประมงแซ่จงอ้างว่าเขาได้ไปตกปลาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม และได้เห็นปลาตัวใหญ่ลอยล่องมาในน้ำ เขาจึงนำร่างของมันกลับไปที่หมู่บ้าน จากนั้นเขาได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนชาวประมงอีกสองรายในการชำแหละทำความสะอาด ก่อนที่จะนำเอาเนื้อไปขายที่ตลาด เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบเรื่อง หน่วยงานด้านการประมงในเขต ZHUHAI ได้เรียกคืนส่วนต่างๆของซากโลมา กฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าของจีน ห้ามไม่ให้มีการขายหรือซื้อโลมาขาวของจีน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองชั้นหนึ่ง โลมาหายากชนิดนี้มีชื่อดังจากผิวสีชมพูและความเป็นมิตร ตามปกติพวกมันจะอาศัยอยู่ที่ปากแม่น้ำเพิร์ลที่ไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ จำนวนประชากรของโลมาพันธุ์นี้ได้ลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากการประมงเกินขนาด มลพิษ และการจราจรทางทะเล ขณะนี้มีเพียง สองพันห้าร้อย ตัวเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ในพื้นที่